ก็ วันนี้จะมารีวิวแล้วกันนะครับ ว่าในรอบหนึ่งเดือนได้อัปเดตของอะไรไปแล้วบ้าง กับ stat ณปัจจุบันนะครับ ของตัว เอฟ จี Seal ก็เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ก็ล่าสุดนะครับหนึ่งเดือนที่ได้ ทำการเปลี่ยนเซตเนาะอย่างที่ที่ใครๆรู้กันเนาะ เพราะผมทำการเปลี่ยนเซตใหม่ยกเซตใหม่ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูแบบละเอียดยิบเลยนะว่าได้ทำการ อัปเดตอะไรไปแล้วบ้าง ก็เริ่มกันที่ครับโอฟครับบวกยี่สิบครับยังเป็นอันเดิมเนาะ บวกยี่สิบโอฟาเมทิลครับมาสเตอร์ บวกยี่สิบ อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบครับ อ่า แอมคิคิครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคริสตัลอะเคเดียมครับบวกสิบแปด นะ อี เอ็กซ์ สี่ ครับ ดี วาย สิบ อ่าถัดมาก็จะเป็นเสื้อครับเสื้อบวกสิบเจ็ดครับ Master Arcadium ครับบวกสิบเจ็ด Max เอ็ม เอ็ม ครับ อี เอ็กซ์ สอง ดี วาย สิบ ครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นหัวครับหัว Master Arcadium ครับ อ่าคาฟเลดออฟเลดครับหนึ่งรูครับ อี เอ็กซ์ สอง ดี วาย สิบเอ็ด ครับ เซตนี้ก็คือสี่ชิ้นนี้ก็คือจะยกเซตใหม่หมดเลยนะฮะ ที่ทำมา มือก็จะเป็นบวกสิบเจ็ดครับ Master Arcadium Max เอ็ม เอ็ม เหมือนกันแต่ว่า ยังบูทไม่ตันนะครับก็เดี๋ยวรอมีงบก่อนค่อยทำต่อ ประมาณนี้ครับ อี เอ็กซ์ สอง ครับ ดี วาย สิบ เท้าครับบวกยี่สิบครับ แอม สามรู Master Arcadium เหมือนกันครับ บวกยี่สิบ อ่า อี เอ็กซ์ สอง ดี วาย สิบ ครับ โอเคมอไซค์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ อ่า พี ดับเบิลยู เพเน เก้าสิบห้า ครับ Mac Mac Late อี เอ็กซ์ สี่ ครับ ดี วาย สิบ ผ้าคลุมเดมอนไนท์ เข็มขัดเสกครับบวกสิบแปด คอครับคาริเดียน บวกสิบแปดครับ ชามผสมเป็นชามแดงผสมชามม่วงนะครับเป็นกันแอมสาม ปฏิเสธเพเนสี่สิบครับ อ่าทาริสแมนส์ครับบวกสิบเอ็ดครับ ขนเงินบวกสิบห้า ขนทองบวกสิบห้าครับ มาก็จะเป็นแหวนครับแหวนด็อกเตอร์มาเซลครับแหวนครบ อ่าแหวนทัมปัส คีแดมบวกสี่ครับ แหวนคีรักบวกห้าบวกสี่เหมือนกัน ก่อนไปก็จะเป็นหูนะครับ หูกาดครับ หูหลบ บวกเก้าครับ Chaos สิบสอง หนึ่งคู่ เหมือนกันนะครับ กำไรเซียนาครับ crit damage สิบห้า Chaos สิบครับ หนึ่งคู่เหมือนกัน ยังเป็นเซตเดิมครับ อ่าสร้อยงูสีทองครับ amp สิบอ่าโทษครับ crit damage สิบครับ amp สอง Chaos สิบสองครับ ก็ booster ครับ หัวเข็มกลัดเนาะ ก็จะเป็นสายเอาไว้ลงดันครับ crit damage หกครับ เจาะเกราะ monster อ่ายี่สิบเจ็ดครับ pene penetration ของ monster ยี่สิบเจ็ดครับ Effector ก็จะเป็น top สามอันนะครับ มีไม่ top อยู่หนึ่งอันก็คืออ่า Critical Armor ครับ เป็นสายป้องกัน ไม่ top อยู่หนึ่งอันนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ได้ทำการเปลี่ยนแถวสามใหม่นะครับ พอดีอ่า restat ใหม่ครับ ได้ pene เพิ่มมาอีกสองรู Attack หนึ่งรู แล้วก็เจาะ crit damage ห้าอ่าเจาะ crit damage หนึ่งรูครับ ก็น่าจะได้ใส่อีกสักพักใหญ่ๆครับ ก็ได้ pene เพิ่มขึ้นมาเนาะจากแถวสามครับ pene เพิ่มขึ้นมาสามสิบ Attack หนึ่งรูครับ ของเก่าก็จะเป็น Attack สองรูอ่าค่าปฏิเสธกันอ่า reduce ปฏิเสธ reduce อะไรเงี้ยก็เลขแดงหายไปนิดหนึ่งนะ แต่ว่าแรงขึ้นครับ ได้ค่าแรงขึ้นมาแล้วก็ได้กัน amp เพิ่มมาด้วย costume ก็ยังเหมือนเดิมครับ เป็น amp ห้าครับ pene สามอ่า crit rate สามเอ่อ max rate สามมอไซค์ attack เจ็ดสิบครับ เจาะเจาะคิครับ ส่วนปีกก็เป็นคิสิบเอ็ดครับ คิคิเจาะครับ เหมือนเดิม ส่วน ranking ก็อ่าเดือนที่แล้ว ก็ของน้อยครับ เลยหล่นมาประมาณ rank สี่ครับ โอเค ถัดมาที่ rune ผมก็จะมีเรียนเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นอันนี้เนาะกัน crit damage ครับ ได้กัน crit damage เพิ่มมาอีกสิบเปอร์ครับ กัน crit damage ที่เพิ่มขึ้นมา อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับ พวกปลีก โอ้ค้างนิดหน่อยครับ ปีกก็ยังเป็น option เหมือนเดิม อ่ะมาดูสมุดกันดีกว่า สมุดก็อัพไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ในใน patch ที่ผ่านมาก็มีสมุดหน้าใหม่ๆเข้ามาเนาะ ก็ได้ทำการยัดเท่าที่ไหวครับ ก็บางอันที่ยังไม่ไหวก็จะมีก็จะพยายามติ่งไว้สามสิบครับ ก็ยังมีมีหน้าใหม่ๆที่แบบว่าอัพขึ้นมาร้อยเปอร์ได้ในในบ้างแล้วครับ ก็จะเป็นสามสิบหก สามสิบหกอย่างเงี้ยครับที่อัพขึ้นมาก็ได้เยอะอยู่ครับ หน้า World นี่ก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มเติมฮะ Special ก็ล่าสุดวันนี้ทำได้ได้ทำเพิ่มมาก็คือ จะเป็นในอัปเกรดครับ เป็นอัปเกรดอันแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ Extreme Upgrade สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็ รวมๆกันก็ได้ Attack เพิ่มมาอีก หกสิบ หน่วยครับ ก็คืออันนี้ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก ก็เลขแดงขึ้นมาเป็นพันเลยครับ หน้าบอสก็นี้ก็พยายามจะดันให้ขึ้น อ่า หกสิบเปอร์เนาะ ก็ประมาณนี้ครับที่กำลังกำลังพยายามทำอยู่ แต่โดยรวมก็ณปัจจุบันก็ เลขแดงยืนเมืองอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ขึ้นมาจากเดือนที่แล้วอยู่ประมาณสัก สามพัน สามพันหนึ่ง นะ สามพันหนึ่งร้อย ก็จะมีอ่าค่าป้องกันก็จะขึ้นมาอยู่สักประมาณ สามพัน เหมือนกันครับ ค่าเลขฟ้าขึ้นมา สามพัน เหมือนกัน ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันอัปเดตรอบหน้าครับ ขอบคุณครับ